เพราะฉะนั้นแค่แบบทดสอบแค่นี้มันต้องทำได้
ครับ ฝึกเป็นผัวเป็นเมียกันนะครับเอาง่ายๆก็เลยแบบว่ามองตากันได้ทั้งวัน
จะ ข้ามไปครับก็กลัวน้องไงเกรงใจน้องก็จะแบบ
อ่ะเป็น เกรงใจงับไม่ปล่อยเลยโหงับไม่ปล่อยเลยโหตายตายตาย
สั้นนิดเดียวเองเรางับนิดเดียวงับแล้วปล่อยเออ
งับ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 เฮ้ยเก่ง
ของเกินยัง
มั่วหายเลยกูเนี่ย
มั่วเดี๋ยวมั่วมั่วเดี๋ยวมั่ว
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เจอกับความรัก เธอทำให้รักหาฉันจนเจอ จากนาทีที่พบเธอ
เอ้าไม่ชอบเหรอ
ชอบแต่ว่าชอบคุณมากกว่า
ชอบคุณมากกว่า
อีกแล้ว อยากเห็นพี่สิงโตเป็นแรปเปอร์จังเลยเยอะเปอร์จังเลยเยอะ
คิดถึงเธอโว้ยอยากเจอ อยากเห็นหน้าเธอ แต่โทร ไม่ได้แรง อยากจับต้องตัว ไม่ใช่แค่แล